ครับก็ กราบสวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปก่อนนะครับ สำหรับ ข้อมูลบนจบไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลล่างนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับท่านแคปไว้ได้นะครับสำหรับข้อมูลล่างนะครับเด่นที่เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สองนะครับ หรือนะครับอีกในกรณีหนึ่งถ้าหากว่า ท่านจะจับ เป็นสองตัวนะครับให้ท่านหาเด่น นะครับมาจับกับ ฝั่งนี้นะครับ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หกนะครับ ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวนะครับ ท่านสามารถจับได้นะครับจับหาเด่นนะหาเด่นมาแล้วก็มาจับเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นข้อมูลล่างนะครับสำหรับข้อมูลล่างคลิปแรกนะครับ ขอให้ท่าน อลองใช้ดุลพินิจนะครับ แม่สูตรอยู่ข้างบนนะครับสิบ ร้อยบนนะครับบวกด้วยสิบบนนะครับ ก็ให้ท่านดูนะครับแล้วก็ใช้หน่วยบนคูณสาม นะครับ เด่นชุดที่หนึ่งนะครับ <coughs> ต่อไปเด่นชุดที่สองนะครับ คู่ดับอยู่ที่สองห้าแปดนะครับก็คือดับที่สองห้า สองแปดแล้วก็ห้าแปดนะครับ ท่านดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการลงข้อมูลล่างนะครับสองสูตร นะครับ ขอให้ท่านแคปหน้าจอไว้นะครับเก็บบันทึกไว้ ผมจะค่อยๆทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสำหรับช่องปักหลักรวยนะครับ เลขล่างนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับเด่นล่าง หนึ่ง สาม หก เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์นะครับคู่ดับคือสอง ห้า สอง แปดแล้วก็ห้า แปดนะครับชุดนี้นะครับอันนี้คือสองสูตรนะครับ ใช้ดุลพินิจนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับต่อไปสูตรที่สามนะครับ ข้อมูลล่างนะครับ งวดที่แล้วมาสองตัว เจ็ดศูนย์นะครับมาครบเลย งวดต่อไปนี้ไม่ครบแน่นอนนะครับ เพราะว่าสูตรตัวนี้เขาจะลักลั่นอยู่เรื่อยนะครับ มาครบไม่ครบครบไม่ครบนะครับ สำหรับงวดต่อจากนี้ไปนะครับเด่นอยู่ที่สาม ห้า หก เจ็ด เก้า นะฮะแล้วก็คู่ดับนะครับอยู่ที่ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปด นี่คือคู่ดับนะครับ เด่นสามห้าหกเจ็ดเก้านะครับสามห้าหกเจ็ดเก้า เห็นเห็นที่ชนอยู่นะครับก็คือเลขห้านะครับ ลองดูนะครับ สามสูตรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางให้กับเลขล่างนะครับ ชุดล่างนะครับสามสูตร ครับก็ขอขอบพระคุณมากสำหรับท่านที่ เป็นกำลังใจแล้วก็ให้ติดตามกันนะครับได้ติดตามกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นนะครับผม ก็เพิ่งทำ YouTube ได้นะครับเป็นมือใหม่นะครับแต่ก็มีน้องๆท่านสมาชิกที่ติดตามมาแต่ต้นนะครับ ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับสามตัวบนนะครับตรงๆยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับชุดนี้ก็เป็นแค่ชุดล่างนะครับชุดล่าง นะครับเด่นล่าง ก็ขอให้ท่านนำไปใช้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับข้างขวานะครับก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปดนี้เป็นคู่ดับนะครับ เด่นที่สาม ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ คลิปนี้จะลงไว้แค่สาม สามสูตรนะครับสามสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลงให้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ